ค่ะวันนี้ก็จะมาทำคลิปแต่งหน้าแบบฉบับเต็มนะคะ แต่อะไรไม่เข้าใจนะคะมีน้องบอกมาเนาะว่าก็คือการแต่งหน้าแบบ ให้เห็นขั้นตอนแบบ ช้าๆนะคะ แบบไม่ต้องตัดต่อมากเหมือนในคลิปใน TikTok นะคะ TikTok เขาจะต้องตัดทีละช็อตละช็อตมันจะสั้นมาก เขาก็อยากเห็นเราทำทำทีละอย่างนะคะ วันนี้ก็จะแต่งโทนสีนูดก็จะแต่งตามสไตล์ตัวเองนี่แหละค่ะ ไม่มีอะไรมากมายนะคะ การเขียนคิ้วแล้วก็ดูคิ้วแล้วอย่างนี้นะคะ ก็เริ่มเขียนอย่างนี้ค่ะ ก็ให้ไล่ไปนะคะ ไล่ไปตามคิ้วนี่แหละค่ะ ใครคิ้วสูงก็ให้เขียนสูงตามคิ้วนะคะ ใครคิ้วต่ำก็เขียนต่ำ นะคะ เขียนเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ จริงๆคิ้วนี่จะเขียนยากนะคะ เพราะว่าคิ้วไม่เท่ากัน ข้างนี้จะได้รูป นะคะ แต่ข้างนี้จะ ตรงเป็นอย่างนี้นะคะ และหากมันจะต้องเขียน ให้เท่ากันก็จะยากนิดหนึ่ง แต่เรามีความชำนาญพอสมควรนะคะ อันนี้ใช้ดินสอของมิสทีนสีเทานะคะ มันจะเข้มกว่าสีน้ำตาลนิดนึง นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนหน้าที่ไม่เห็นทาแป้งรองพื้นนะก็เพราะว่าเราทา บีบีกันแดดมาแล้วนะคะ แล้วก็ทาแป้งกระป๋องแค่นี้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากได้ความเนียนอะไรที่ความพอใจตัวเองก็ทารองพื้นทาอะไรไปได้เลยนะคะ นี่เขียนคิ้วเสร็จแล้วแล้วก็จะมาไล่จมูกนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้สามารถไล่จมูก แล้วก็ไล่กรอบหน้าอย่างเงี้ยได้นะคะ ทำให้หน้าเรียวขึ้น ส่วนด้านนี้จะเป็นสีขาว ใช้บริเวณนี้นะคะ ใต้ตาหน้าผาก จมูกคางให้มันดูสว่างนะคะ มันเขาเรียกว่าสร้างมิติให้ใบหน้าเนาะอ๋อลืมบอกนิดหนึ่งว่ามีคนสงสัยว่าทำไมต้องเขียนคิ้วสูง เพราะว่าเราไม่ใช่คนหน้ายาวค่ะ การเขียนคิ้วสูงจะช่วยทำให้หน้าเราดู ยาวหรือว่าเรียวขึ้นนะคะด้วยความรู้สึกของเรานะคะ ถ้าคนที่หน้ายาวๆควรเขียนคิ้วตัด มันจะตัดทำให้หน้าดู สั้นลงประมาณนั้นนะคะ ของเราต้องเขียนสูงขึ้น จะจะทำให้มุมมองของหน้าให้ดูยาวนะคะ นี่คือเหตุผลที่เขียนคิ้วสูง และจริงๆคิ้วเราก็สูงด้วยแหละค่ะ เนี่ยนะคะ ไม่มีคิ้วนะครับบริเวณนี้ ถ้าเรามาเขียนต่ำอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นชั้นนะครับ เพราะว่ามันไม่มีขน มันจะเป็นสีดินสอจางๆ ตรงที่มีขนมันก็จะเข้ม มันก็ไม่สวย เราจึงจำเป็นต้องเขียนตามคิ้วตัวเองนะคะ มาไล่จมูกค่ะก็ไล่อย่างนี้นะคะ ค่ะว่า นะคะ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ ช่วงตานะคะ ช่วงนี้ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มาใช้มือนะคะไล่ วันนี้จะไม่ไล่ กรอบหน้านะคะ เพราะว่าหน้าเราก็รู้สึกว่ามันมันเดียวอยู่แล้วเนาะ มันก็พอได้อยู่ จะไล่แค่จมูกนะคะ ส่วนสีไฮไลท์สีขาวก็ คิดดูว่าจะใช้ไหม เพราะเราเป็นคนที่ไม่ชอบทำอะไรเยอะๆ จะไม่ชอบ อะไรมากๆนะคะ คิดว่ามัน เอาแค่พอดีนะคะ และอีกอย่างถ้าเราแต่งหน้ากลางวันน่ะ ไม่ได้อยู่กลางคืนเนาะ เราแต่งธรรมดาไม่ต้องให้เข้มมากนะคะ การแต่งหน้าจึงเข้มมากๆ คือการแต่งหน้าที่เหมาะกับไฟสลัวๆนะคะ เพราะว่าถ้าไฟอย่างนั้นมันจะไม่เห็นหน้าเราอะไรเลยนะคะ ต้องเขียนคิ้วเข้มๆตาเข้มๆอะไรทุกอย่างเข้มหมด ถ้าไฟสลัวนะคะ ถ้าอยู่แสงสว่างธรรมดาเนี่ย แต่งธรรมดาอย่าให้เข้มมากค่ะ เอาพอ พอดูเป็นคนเนาะ แต่งมากๆไปมันจะดูหลอกนะคะ เคยเห็นไหมคะนักร้องในคาเฟ่หรือว่า พวกแสดงโชว์เนี่ย พอเวลาเขาออกมาข้างนอกกลางแจ้งที่มีไฟส่องสว่าง หน้าก็จะเข้มมาก นั่นคือเขาจะไม่ต้องแต่งหน้าเข้ม เพราะว่าในที่สถานที่ที่ไฟมืดๆมันจะมองไม่เห็นนะคะ ค่ะ ไล่จมูกนะคะ แล้วก็จะมาทาตา ค่ะ ก็จะทาคอนซีลเลอร์นิดหนึ่งนะคะ จะไม่ใช้ไฮไลท์สีขาว จะใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ทาบริเวณใต้ตาอย่างนี้นะคะ แล้วก็เปลือกตาเนี่ย เพื่อจะปกปิดบริเวณรอบตาเราให้มันดูเป็นสภาพผิว ตามใบหน้านะคะ ปกตินะคะ จะเขียนขอบตา วันนี้ก็จะไม่ทาอะไรมากหรอกค่ะ ก็จะเอาแค่ตามสไตล์ของเรานะคะ เนี่ยสาเหตุที่ชอบบังหน้าเนี่ย มีคนชอบถาม เนี่ย ถ้ามือออกอย่างนี้ ตอนนี้มันจะ เห็นตรงนี้ชัดใช่ไหมคะ ตรงนี้มันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรคะ มันไม่ชัดนะคะ มันเงาเนาะ ถ้ามาอย่างเงี้ย มันก็จะเห็นนะคะ นี่คือสาเหตุนะคะ แล้วก็จะมาทาค่ะบริเวณใต้ตานี่นะคะ แล้วก็รอบตาเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มาเกลี่ยให้มันเนียนนะคะ สังเกตได้ไหมคะว่ามันจะเปลี่ยนจากเมื่อกี้ ตัวนี้มันจะ ดูเรียบขึ้น แล้วก็ดูสี กลมกลืนไปกับใบหน้า ขอบตาดำๆอะไรก็ไม่มีนะคะ จะเห็นแต่ลูกตาอย่างเดียว ทีนี้เราก็มาเขียนขอบตา หรือว่าทาตาอะไรได้นะคะ มันก็เหมือนกับการปรับ ปรับสภาพผิวให้มันดู เนียนนะคะ ดูกลมกลืนกับหน้าทั่วๆไปเนาะ ไม่เห็นรอยบางคนตาคล้ำ ตาดำอะไรเงี้ย นะคะ คอนซีลเลอร์นะคะ เหมาะค่ะ ก็จะทาตาด้วยลิปสติก ตัวนี้จะแต่งสีนูดเนาะ อันนี้มันทาได้ทั้งตาแก้มปาก เราจะไม่แต่งอะไรเยอะนะคะ แล้วก็จะเล่นแค่กรีดอายไลเนอร์แค่นี้นะคะ ตามสไตล์ของตัวเองนี่นะคะ นี่นะคะ เขาบอกว่าทาตาได้แล้วก็ทาไปเลยนะคะ แล้วจะตามด้วยสีดำอีกทีหนึ่งใช้สองสีนะคะการทาตาที่ดีอย่าลืมสีดำนี่ค่ะสีนูดก็ประมาณนี้นะคะก็ทาให้เกือบเต็มเปลือกตานะคะ ทาให้เกือบเต็มแล้วจะมาเล่นสีดำตรงนี้นิดนึง การเขียนขอบตาให้สวยนะคะสำหรับคนที่อยากได้ตา คมๆเนาะดูดำขลับอะไรเงี้ย คนใช้ดินสอนะคะ สีดำเขียนก่อน สีจะซึมออกมาเล็กน้อยค่ะ ทีนี้เราก็มากรีดอายไลเนอร์ซ้ำมันจะทำให้ตาดำทั้งตาเลยนะคะดำขลับ คือแล้วบางคนเขาจะชอบใช้อะไรนะคะสีขาวเขียนด้านในอะไรใช่ไหมคะมันก็แล้วแต่สไตล์คนชอบเนาะ ถ้าคนชอบสีดำขลับก็เขียนดินสอ ก่อนนะคะแล้วก็เขียนอายไลเนอร์แต่วันนี้ไม่อยากเขียนดินสอค่ะจะใช้แค่อายไลเนอร์อย่างเดียวนะคะเพราะว่า มันเช็ดออกลำบาก คือถ้าเราไปงานจะไปจริงต้องไปจริงอ่ะ มันสมควรที่จะเขียนนะคะอยู่นานอยู่ทนมากแล้วตาก็จะดำขลับสวยนะคะถ้าบางคนเขาเขาจะเขียนตรงหัวมุมด้วยสีขาวหรือว่าสีเหลืองอะไรเงี้ยมันก็ จะทำให้ตาสว่างนะคะ ตาสว่างขึ้นด้านด้านนอกเนี่ยตรงเนี้ยหัวมุมตานะคะแล้วก็เปลือกตาด้านบนนิดนึงหรือว่า ด้านในตาบางคนก็เขียนสีแดงแล้วแต่คนจะเขียนคือจะเขียนสีอะไรก็ช่างมันก็ดูดีทั้งหมดนั่นแหละค่ะแล้วแต่คนชอบนะคะเอาเป็นว่าใครชอบแบบไหนก็ทำไปนะคะ มันอยู่ที่ตัวเราด้วยค่ะเราต้องให้เข้ากับตัวเราเองด้วยนะคะ ทีนี้เราจะมาทาสีดำนี่ค่ะสีดำอันนี้ใช้ยุทธบทนะคะสีน้ำตาล สีนูนนี่ก็คือสีที่จะดูออกไปธรรมชาตินะคะ ไม่ได้อะไรมาก นี่นะคะบริเวณอย่างนี้ มันจะทำให้ตาเราดู สวยขึ้นนะคะ เวลาเราหลับตาเนี่ย ลืมตาขึ้นก็จะดูคมนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มาเกลี่ยอีกทีนึงนะคะให้ความ เสมอกันแล้วก็ให้มันเนียนนะคะ นี่ค่ะใช้มือลบขอบนะคะให้มันเนียน ไม่ต้องให้เป็นชั้น เพราะว่าเราไม่ได้บล็อกตาเป็นชั้นนะคะ เราจะเอาแค่กลางๆ ใช้มือแตะอย่างนี้นะคะไล่ให้มันเนียนนะคะ ไม่ต้องทาอะไรซ้ำก็ได้ค่ะเนี่ยเห็นไหมคะที่เราทาคอนซีลเลอร์ไว้ แล้วก็มาทา ลิปสติกเมื่อกี้สีทาตานะคะมันก็ยังสีคงอยู่ค่ะ ทาแค่นี้เองค่ะสีดำก็พอนะคะแล้วก็มา กรีดอายไลเนอร์นะคะ อันนี้มันจะเป็นแบบ พู่กันนะคะ ยาวนิดนึง ก็จะดูซิว่าจะเขียนประมาณไหนก็ แล้วแต่คนชอบนะคะ ลำบากนิดนึงเปิดพัดลมข้างหน้าค่ะปิดพัดลมก่อน รู้สึกว่าเขียนมันถนัดนะคะ ขออนุญาตเขียนข้างนอกนะคะเพราะว่าเรามองกล้องแล้วจ้องเลยนะมันไม่ถนัดนะคะ ไม่ต้องเขียนดินสอค่ะวันนี้จะใช้อายไลเนอร์อย่างเดียว นี่ค่ะกรีดเสร็จแล้ว ถ้าคนที่มีเปลือกตา ลึกนะคะเขาเรียกว่าอะไรร่องตาลึกเนาะ อย่ากรีดอายไลเนอร์ลากหางยาวนะคะมันจะไม่สวยมันจะเป็นชั้นตรงนี้มันจะบุ๋มใช่ไหมคะมันก็จะหักตาม แต่ถ้าคนที่มีเปลือกตาเต็ม สวยนะคะ กรีดอายไลเนอร์ลากหางยาว ได้สวยนะคะ อย่างอย่างป้าเนี่ยก็คือจะอายุมากตาก็จะเป็นร่องลึกนะคะ ไม่สมควรที่จะกรีดอายไลเนอร์ลากหางยาวค่ะเพราะมันจะเป็นชั้นตรงนี้มันจะลึก ควรกรีดแค่เฉพาะรอบดวงตานะคะ นี่ไม่ได้เขียนดินสอด้านในนะคะ กรีดอายไลเนอร์อย่างเดียว แต่คนเนี้ยนี่คือจบนะคะดวงตาจะไม่ปัดขนตาแล้วว่าติดขนตาปลอมนะคะขนตาปลอมติดไม่เป็น แล้ววันนี้จะไม่ปัดขนตาเพราะว่าขี้เกียจนะคะไม่อยากติดมันยุ่งยากที่มาแต่งให้ดูก็คือ ให้เป็นแนวทางว่าถ้าแต่งอย่างนี้ทำแบบนี้แบบนี้นะคะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะถ้าใครชอบ ก็ไปปัดขนตาหนาๆหรือว่าติดขนตาปลอมได้นะคะ จะสวยค่ะ โทรศัพท์เป็นอะไรเนี่ย การดำเนินการทันที อ๋อโทรศัพท์มันร้อนนะคะ เขาขึ้นเตือนนะคะต้องรออีก สิบสอง สิบเอ็ด อากาศร้อนก็ช่วงนี้ มันเป็นหน้าร้อนเนาะ เนี่ยค่ะ การปัดแก้มบางทีเราไม่จำเป็นต้องปัดแก้มแดงแก้มอะไรตามสีอะไรนะคะ ปัดไฮไลท์ก็ได้ค่ะถ้าแต่งสไตล์อย่างนี้นะคะ คือจะเป็นคนที่ชอบปัดไฮไลท์มากกว่าลงสีชัดเจนนะคะ ก็ให้ไล่อย่างเงี้ยค่ะสำหรับคนที่หน้ากลมนะคะ ให้ลาก อย่างนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วมันก็จะเป็นการช่วย ทำให้หน้าที่ว่าเราแต่งไปเนี่ย มันดู เสมอกันขึ้นนะคะดูเรียบขึ้นบางทีแป้งเปิ้งมันเริ่มจะ คลายตัวเนาะหรือว่า สีอะไรที่เราทาเนี่ย มันดูแบบไม่ค่อยอันเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรนะคะ พูดลำบากเอาเป็นว่าสรุปว่าใช้อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่ได้เก่งขนาดที่ว่าจะต้องรู้อะไรทุกอย่างนะคะที่แต่งก็คือพอแต่งได้นะคะ นี่ค่ะ ควรไล่ให้หมดนะคะบริเวณกรอบเนี่ย ไรผมอะไรเงี้ย ถ้าเราแต่งจางๆเนี่ย ถ้าไปอยู่ในที่มืดๆสลัวๆเนี่ยไฟไม่พอเนี่ยก็จะไม่เห็นชัดเจน แต่ถ้าเราทำตาให้เข้มอย่างเงี้ย มันก็จะเห็นอยู่นะคะ เห็นอยู่ ไม่ถึงกับซีดเกินไป แล้ววันนี้เราจะทาลิปสีนูดเนาะ ที่จริงเขาบอกว่า ปัดแก้มได้ แต่ถ้าปัดก็จะออกมันๆใช่ไหมคะ ทีนี้เมื่อกี้เราลงไฮไลท์เสร็จแล้ว จะปัดดีไหม ไม่ต้องปัดก็ได้ แล้วทาแค่ ลิปไปเลยอย่างเดียว ถ้าสีอย่างนี้มันจะดูซีด เขียนขอบปากก็ดีนะคะ เขียนขอบปากนิดหนึ่งค่ะ สีเข้มเนาะ แท่งนี้ใช้มานานมาก เราจะหมดแล้วหาซื้อแทนไม่ได้เลยไปหาที่ไหน ซื้อมาหลายรุ่นหลายยี่ห้อ ก็ไม่เหมือนแท่งนี้ จะทิ้งหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ที่เราซื้อมาทดแทนเนี่ย มันสู้ตัวนี้ไม่ได้ ก็ให้เขียนขอบนะคะ นี่ค่ะ มันจะเป็นออกสี คล้ายๆสีนี้แหละค่ะ สีนูดเมื่อกี้นะคะ แต่มันจะเข้มกว่า สีน้ำหมากนะประมาณนี้ค่ะ การทาลิปสีนูดให้สวย จริงๆ ถ้าคนที่มีริมฝีปากใหญ่ๆ จะทาสวยมากเลยนะคะ คนปากกว้างๆหรือริมฝีปากใหญ่ๆหนาๆเนี่ย จะทาลิปสีนูดสวย สังเกตไหมครับว่าคนที่มีริมฝีปากเล็กๆ เขาจะ เขาจะทาเกินขึ้นไปนะคะ คือทาให้มันล้นปาก มันจะดูสวยกับลิปสไตล์นี้นะคะ และคนที่ปาก เล็ก เนี่ยก็ควรจะเขียนขอบเติมขึ้นไปอีกสักเล็กน้อยนะคะ แล้วค่อยทาจะดูสวย เนี่ย เมมก่อนนะครับ แล้วสีที่เราเขียนขอบเนี่ยมันก็จะลงมาผสม มันก็จะดู เนียนขึ้น แล้วเราก็มาค่อยมาดูอีกทีหนึ่งว่าเราควรเติมตรงไหนนะคะ นี่ค่ะ จริงๆก็ทาเกินปากตัวเองอยู่นะคะ ก็เขียนขอบแล้วมาทาลิปแล้วเมม สีก็จะเข้าหากันแล้วก็มาเติมใหม่ เมม แล้วก็เติมให้มันเต็มตรงที่เราเมมขึ้นไปนะคะ ลิปสไตล์นี้ทาอย่างนี้จะสวย แค่นี้แหละค่ะ ถ้าใครชอบ ขนตาเป็นแพหนาๆก็ติดขนตาปลอมได้นะคะ จะดู อลังการไปแบบหนึ่ง อันนี้คือ มาแนะแนวทางให้ว่าเราแต่งสไตล์นี้ แต่งแบบนี้นะคะ แค่นี้ก็พออะไรประมาณนี้นะคะ ก็ สวัสดีค่ะ